ในหมู่บ้านนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมีอาชีพหาปลาขาย เธอชื่อว่าน้าน้อ เป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบปี แกรู้จักชอบพอกับครอบครัวของผมเป็นอย่างดี เวลาแกเอาปลามาขาย แกมักพายเรือตามคลอง มาชนกับเสาบ้านของผมที่อยู่ติดริมคลอง ถ้าได้ยินเสียงเสาบ้านเกิดเสียงดังขึ้น ก็แสดงว่าน้าน้อมา ผมยังจำได้ดีว่าเห็นน้าน้อครั้งสุดท้าย ตอนน้าน้อท้องได้ประมาณห้าเดือน แฟนของน้าน้อเป็นคนที่เจ้าชู้มาก จนในที่สุดน้าน้อก็จับได้ ความเสียใจนี้ทำให้น้าน้อเกิดคิดฆ่าตัวตาย โดยใช้เข็มขัดนาคโบราณรัดที่คอตัวเอง แขวนกับต้นก้ามปู เป็นภาพที่น่าสยดสยองมาก แล้วที่ที่แกตายก็อยู่ห่างจากบ้านผมไม่ไกลมาก วันที่แกตายผมได้ไปเห็นด้วย แกแขวนคอกับต้นก้ามปู ในตาเหลือกโพลน ลิ้นจุกปาก มีเลือดออกมาด้วย เป็นภาพที่ติดตาผมเป็นอย่างมาก ทุกคนที่เห็นแทบจะไม่กล้านำศพแกลงมาจากต้นก้ามปูด้วยซ้ำ ขนาดสัปเหร่อของหมู่บ้านยังไม่กล้าขึ้นไปนำศพลงมาคนเดียว ต้องพึ่งบริการของตาฉ่ำ ขี้เมาประจำหมู่บ้านให้มาช่วย พอถึงวันเผาศพ ซึ่งตามบ้านนอกไม่มีเมรุ จึงต้องใช้เผาแบบเชิงตะกอน ก่อนเผาเป็นประเพณีที่ต้องให้ญาติพี่น้องไปล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าว ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงเข้าไปดู ศพของน้าน้อ หน้าเขียวคล้ำ มีเลือดผุดขึ้นมาจากปาก ลิ้นยังจุกปากอยู่ เพราะว่าห่างไกลจากความเจริญ จึงไม่ได้ฉีดยาฟอร์มาลีน เวลาผ่านไปประมาณสามวัน บรรยากาศภายในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความโศกเศร้า วันนั้นเวลาประมาณตีห้าครึ่ง ปกติผมเป็นคนตื่นเช้าเพื่อมาหุงข้าว สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนจอดเรือชนกับเสาบ้านดังขึ้น พร้อมกับมีเสียงร้องแว่วมาว่า เอาปลาไหม ผมตกใจมาก รีบวิ่งเข้าไปหาพ่อแม่ที่อยู่ในห้อง แล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แม่บอกว่า น้าน้อ คงยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว พอเรื่องนี้เงียบไปสักพัก มีแม่ของเพื่อนผมคนหนึ่ง ชื่อยายทอง วันนั้นแกไปตกปลาตรงบ่อริมคลอง ใกล้ๆกับต้นก้ามปู ที่น้าน้อผูกคอตาย จู่ๆก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใช้ผ้าคลุมหน้า ผู้หญิงคนนั้นพายเรือมา แล้วถามว่า ยายยาย แถวนี้มีหมอตำแยไหมจ๊ะ ยายทองรีบตอบว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่มีหมอตำแยแล้ว มีแต่สถานีอนามัย อยู่ในหมู่บ้านนู่นแน่ แล้วก็ชี้บอก แต่พอยายหันกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าไม่เห็นผู้หญิงคนนั้น เธอหายไปไหนกันแน่นะ ก็จบมานะครับ คิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ ชอบครับผม